มีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างขึ้นมาใน pre-season นี้แล้วก็แมตช์ล่าสุดนี้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็น key สำคัญในฤดูกาลหน้า สวัสดีครับ พบกับวิเคราะห์ปืนใหญ่นะครับ วิเคราะห์อาร์เซนอลโดยโค้ชโปรไรเซนนะครับผม ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ทำการวิเคราะห์อาร์เซนอลนะครับในรูปแบบต่างๆนะครับ โดยเฉพาะในรูปแบบการเล่นนะครับ เพื่อที่โค้ชในไทยหรือว่าผู้เล่นในไทยเนี่ยจะเห็น แล้วก็เผื่อจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของ แมตช์ที่เจอกับโอลิมปิกลียงแมตช์ล่าสุดนะครับผมซึ่งเป็นแมตช์อุ่นเครื่องแมตช์สุดท้ายนะครับก่อนที่จะเจอกับวูฟนะครับใน วันที่ 17 นี้นะครับ และในแมตช์นี้เนี่ยผมก็จะข้ามหลาย ๆ อย่างไปนะครับ อย่างเช่น pattern การเล่นรูปแบบการเล่นเกมรุกเกมรับที่เราเห็นมาจากฤดูกาลที่แล้วนะครับ ซึ่งมันก็จะคล้าย ๆ กันนั่นเองนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่ง ที่แตกต่างขึ้นมาใน pre-season นี้แล้วก็แมตช์ล่าสุดนี้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็น key สำคัญในฤดูกาลหน้า เดี๋ยวผมจะพูดทีหลังนะครับ เบื้องต้นเรามาดู 11 ตัวจริงก่อนนะครับ ก็ 11 ตัวจริงก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ซึ่งได้ซาก้ากับไรซ์เนี่ย มาเป็นตัวจริงครั้งแรกใน pre-season แล้ว ซึ่งก็คือ pre-season แมตช์สุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะ full team ค่อนข้างจะเรียกได้ว่า full team เลยทีเดียว แล้วก็ยังมีริชี่คาราฟิโอลี่นะครับที่ได้ลงในช่วงท้ายๆของเกมด้วยนะครับ แผนการเล่นก็ทั่วไปนะครับ ก็จะเป็น 4-3-3 อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ เช่นเคยนะครับ เหมือนกับฤดูกาลที่แล้วเลย หรือว่าเหมือนก่อนหน้านั้นนะครับ อย่างเช่น พอเป็นเกมรุกนะครับอาร์เซนอลก็จะปรับมาเป็นแผนที่อาจจะเรียกว่า 3-6-1 ก็ได้นะครับ ก็คือมีหลังเหลือ 3 ตัวนะครับซินเชนโก้เข้ามาเป็นกองกลาง overload ตรงกลางนะครับ เป็น5ตัวตรงกลางนะครับ แล้วก็จะทิ้งหน้าเป้าตัวนึงคือฮาร์เวตที่สามารถเป็น false nine ได้ลงมา ข้อดีตรงนี้ที่อาร์เซนอลเล่นแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยต้องเข้ามาแพ็คตรงกลางกันให้แน่นมากขึ้น และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพื้นที่ถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะครับ พื้นที่ ตรงด้านปีกนะครับทั้งมาร์ติเนลลี่หรือว่าซาก้านั้นก็จะมีพื้นที่ว่างเยอะ แล้วก็เมื่อเกิดการสวิตช์ หรือว่าเปลี่ยนฝั่งขึ้นมาเนี่ยสถานการณ์1ต่อ1ก็จะเกิดขึ้นบ่อยเหมือนที่เราเห็นนะครับกับซาก้าและมาร์ติเนลลี่ อย่างเช่นลูกนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็จะเป็น overload ตรงกลางนะครับเหมือนเดิม 5 ตัวแพ็คตรงกลางทั้งซินเชนโก้เข้ามาเล่นกับปาเต้นะครับพอเป็นเกมรุก phase ตรงนี้เริ่มอยู่หน้าเขตโทษแล้ว ไรซ์กับโอเดการ์ดก็จะอยู่ด้านบนกับฮาวเวตนะครับตรงกลางนะครับซาก้ากับมาร์ติเนลลี่เนี่ยก็จะยืดอยู่ 2 ฝั่งเลยนะครับ ยืดไว้แทบจะชิดเส้นเลยนะครับ เพื่อ สร้างพื้นที่แนวกว้างนั่นเอง แล้วก็สร้างสถานการณ์1ต่อ1นะครับกับฟูลแบ็กฝั่งตรงข้าม ซึ่งก็เหมือนฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เห็นเหมือนเดิมก็คือไรซ์ก็จะเติมไปเป็นเบอร์ 8 หรือว่าเกือบจะเบอร์ 10 นะครับในเกมรุกนะครับ เพื่อรับผิดชอบที่ half space ในฝั่งซ้ายใกล้กับมาร์ติเนลลี่นะครับ ส่วนโอเดการ์ดก็จะอยู่ที่ half space ที่ฝั่งขวาอีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นกองกลางตัวรุกอีกด้านหนึ่งนั่นเองนะครับ กลางตัวรับก็จะเป็น 2 ตัวก็คือปาเต้กับซินเชนโกนั่นเองนะครับ แล้วก็พอถึงเวลาที่เรา build up จากรายาหรือจากเซนเตอร์แบ็กนะครับ อันนี้จะเป็นช่วงที่หลังจาก เรากลับจากดูไบมานะครับ ก็จะเป็นช่วงต้นปีที่ผ่านมาเป็นต้นไปนะครับ ที่โอเดกาดเนี่ยจะลงมาเชื่อมนะครับ เป็นเหมือนเบอร์ 6 หรือว่าเป็นเหมือนเบอร์ 8 นะครับ ที่อยู่กับปาเตเป็นหลักนะครับ ในตอน build up ซินเชนโกตอนนี้จะยืดออกไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดโดน press ซินเชนโกจะยืดออกไปก่อน เราจะเข้า invert เข้ามาในตอนที่แกะ press หรือว่าอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าการ press เนี่ยไม่หนักมากนะครับผม ส่วนในจังหวะนี้ไรซ์จะขึ้นไปเป็นเบอร์ 8 ข้างบน หรือว่าอาจจะขึ้นไปอยู่ตรง pocket ตรงเบอร์ 10 หรือว่าแถวๆลาย ข้างหน้ากองหลังเขานะครับผม แล้วก็มาถึงในเกมรับบ้างนะครับ อย่างเช่นในรูปนี้นะครับ ก็ อาร์เซนอลจะยืนเป็น 4-4-2 อยู่ที่ mid block หรือว่าอยู่ตรงโซนตรงกลางถ้าส่วนใหญ่นะครับ กองหน้าจะอยู่แถวบริเวณวงกลมนั่นแหละนะครับ หรือว่าหัววงกลมหรือว่าตรงกลางวงกลมประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นลายอย่างชัดเจนครับ ลายกองหน้า ลายกองกลาง และลายกองหลัง เป็น 4 4 แล้วก็ 2โอเดกาดก็จะขึ้นมาเป็นตัวที่เป็นกองหน้าเวลาเล่นเกมรับนะครับ แล้วก็ถ้าเวลา press นะครับอาร์เซนอลก็จะ press ด้วย 4-4-2 เช่นกัน press สูงก็อย่างที่เราเคยเห็นกันหรือว่าเห็นกันบ่อยๆนะครับ ก็ press ให้ออกแบ็กนะครับ แล้วก็จะดันไม่ให้ เข้ากลางอีกที หรือว่าจะบีบให้คู่ต่อสู้โยนยาวนั่นเองนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ตรงนี้ ทีเนี้ยมาดูเรื่องสถิติของเกมนี้นะครับ มีสถิติที่ น่าสนใจบางอย่างนะครับ สถิติทั่วไปก่อนก็ ball possession การครองบอลนะครับ ก็จะอยู่ที่ 56%นะครับลียงที่ 44 นะครับ ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับ แต่ก็ เราเคยทำได้มากกว่านี้ใช่ไหมแต่ว่าประเด็นก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันแลกมากับค่า XG เกมนี้ค่า XG ถ้าใครเห็นตรงนี้นะครับ ค่า XG เราก็จะเป็น 2.22 ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะครับ ค่า XG ถือว่าเยอะเทียบกับลียงเห็นไหมครับ 0.52 นะครับ นั่นหมายความว่าเราเสี่ยงที่จะเสียบอลเข้าเขตโทษ แล้วก็เสี่ยงที่จะสร้างสรรค์โอกาสในการทำเกม มากกว่าการครองบอลครับนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลก็อาจจะลดน้อยลงนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งการแลกมาทั้งสองฝั่งนะครับ มีได้แล้วก็มีเสียนะครับ แต่ซึ่งผมก็มองว่า แลกมากับการสร้างโอกาสการทำเกมที่เยอะขึ้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับในเกมนี้ และนอกจากนั้น นะครับ ก็ยังมีสถิติ ที่ผมคิดว่าน่าสนใจบางอย่างนะครับ อย่างเช่นอย่างที่ผม หามาตรงนี้เลยนะครับนะก็คือเรื่องของการเล่น ball possession นะครับที่สามารถนำเข้าไปสู่แดนคู่ต่อสู้ได้นะครับ ก็คือการตั้งแต่การ build up หรือว่าการเซตเกมตั้งแต่แดนล่างเนี่ยขึ้นไปแดนคู่ต่อสู้ได้นะข้ามไปได้เนี่ยนะครับ 66 ครั้งเลยเท้าต่อเท้าขึ้นไปนะครับ หรือว่าการเล่น ball possession เนี่ยเข้าไปจนถึง เขตโทษของคู่ต่อสู้เนี่ยนะครับ 30 ครั้งเลยก็ซึ่งถือว่า เป็นการครองบอลที่ทำได้ค่อนข้างดี ซึ่งโอเคคู่ต่อสู้อาจจะเป็นลียงที่เมื่อวานเราก็เห็นแล้วว่าเขาก็ไม่ได้100%เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ โดยรวมก็ดูดีนะครับ ดูดีอยู่นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งหลังจากดูไบที่อาร์เซนอลทำได้ดีมากขึ้นเช่นกันคือการ transition ทั้งไปทั้งกลับ และในงวดนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการ transition กลับในแบบที่บีบข้างหน้าก็คือ counter pressing นั่นเองนะครับ การ counter pressing เนี่ยเราสามารถแย่งบอล นะครับ ได้ในแดนคู่ต่อสู้เนี่ย 35 ครั้งทั้งเกม ซึ่งเป็นตัวเลขที่ดีนะครับ เป็นตัวเลขที่ดี 35 ครั้งเนี่ยโอเค มันอาจจะหมายถึงการที่เราเสียบอลแล้วเราแย่งบอลกลับมาเลยด้วย แล้วก็เป็นการที่เราไป press มาด้วย ซึ่งมีทั้ง 2 อย่าง counter pressing กับ pressing มันคือคนละอย่างกันนะครับ แต่ว่าในนั้นมี counter pressing อยู่นะครับ เยอะทีเดียวนะครับผม ซึ่งเราก็เห็นจากในเกมแล้วว่าพอเราเสียบอลเราค่อนข้างจะแย่งกลับมาได้ในทันที ก็ยังเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะครับในการทำ transition ของอาร์เซนอลในชุดนี้นะครับนะก็มองในแง่บวกได้นะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของ key สำคัญที่ผมเห็นนะครับ สิ่งที่แตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วมาแล้ว แล้วก็เพิ่มมาในฤดูกาลนี้นะครับ ถ้าไม่นับลูก set piece นะครับที่รูปแบบคล้ายๆเดิมแต่มีสิ่งที่แตกต่างไปหน่อยหนึ่งนะครับที่เราได้ 2 ประตูนะครับจากลูก corner kick อีกลูกหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่แตกต่างก็คือเรื่องของการ cross เข้ามานะครับ เรื่องการ cross แต่ว่ามันไม่ใช่แค่การ cross เท่านั้นนะครับ ก่อนจะ cross นะครับอาร์เซนอลได้ทำการ overload นะครับอย่างในภาพนี้ อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้บอลอยู่ทางด้านขวานะครับ ก็อย่างที่ทุกคนน่าจะเดาได้มีซาก้า มีไวท์มีโอเดกาดนะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ รวมถึงมีปาเตคอย support อยู่ด้วยนะครับ ในรูปนี้ก็มีซาลิบ้าอยู่ด้วยนะครับ แต่ถ้าทุกคนมองในเขตโทษเราจะเห็น สถานการณ์เนี่ยที่ในพื้นที่เข้าทำจริง ๆ เลยนะสถานการณ์จริงๆอาจจะเป็น3ต่อ4แต่ในพื้นที่เข้าทำจริงๆก็คือช่วงกรอบ6หลาเนี่ยมันคือ3ต่อ3นะครับ อาร์เซนอลเนี่ยใช้การ overload ตรงนี้บ่อยมาก และลูกบอลที่เสิร์ฟไปเนี่ยนะครับที่ cross เข้าไปนะ ส่วนใหญ่จะไปที่เสาไกล ซึ่งไม่ใช่ฮาวเวสแล้ว นะครับเสาไกลจะเป็นถ้าตอนนี้ก็คือมาร์ติเนลลี่นะครับหรือว่าหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวจะมีรูปไปดูก็คือจะเป็นซาก้าถ้าใครจำได้ซาก้าเกือบโหม่งได้ถึง 2 ครั้งนะครับในจากเกมนี้นะครับ นะก็จะเป็นรูปแบบที่เห็นได้ชัดขึ้นมาในเกมล่าสุดจากลียงนี้นะครับ อย่างลูกนี้ก็เช่นกันก็ ซินเชนโก cross เข้ามานะครับ ลูกนี้ซาก้าโหม่งนะครับ แล้วก็ออกเสา2ไปถ้าเกิดใครจำได้นะครับ โอเดกาดใครจะเห็นว่าโอเดกาดเนี่ยพยายามวิ่งขึ้นมา ถ้าใครสังเกตนะครับโอเดกาดพยายามวิ่งขึ้นมา เพื่อเติมให้จำนวนเนี่ยตรงหน้าประตูเนี่ยเห็นไหมครับ มันกลายเป็น3ต่อ2นะครับ ถ้าเกิดแยกมาเฉพาะตรงหน้าประตูเลยนะครับ จะเป็น3ต่อ2กองหลังเซนเตอร์คนข้างหน้าก็ต้องโอเค โฟกัสที่โอเดกาดละเซนเตอร์ข้างหลังต้องโฟกัสที่ฮาวเวิร์ดละแล้วคนที่ว่างตอนนี้ก็คือซาก้าในรูปนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็น game plan ที่น่าสนใจนะ ถ้าเกิดว่าเอามาใช้ตรงนี้นะครับ และอย่างรูปนี้นะครับถ้าใครเห็นนะครับ รูปนี้ในจังหวะเนี้ย ไม่ได้ cross นะไม่ได้ cross จังหวะนี้เราตัดเข้ามาแล้วโอเดการ์ดก็ยิงแล้วโดนผู้รักษาประตูปัดออกไปเป็นลูกเตะมุมนะครับแต่ว่า เมื่อมันมีโอกาสที่จะได้ cross เห็นไหมครับพอมันมีโอกาสที่จะได้ cross นะครับโอเดการ์ดเนี่ย รู้แล้วแล้วก็พยายามจะวิ่งเข้าไปถ้าเกิดทุกคนเห็น นะครับในส่วนที่ มีส่วนร่วมในการที่จะทำประตูได้เนี่ยตอนนี้มีฮาแวร์ตซ์กับซาก้าที่พร้อมจะเข้าโหม่งโอเดการ์ดเนี่ยเตรียมเข้ามาเป็น3-2แล้วเห็นไหมครับอันนี้ก็คือการเตรียมการในขั้นหนึ่งถ้า cross เข้ามาก็ผมก็เดาเอานะว่าลูกนี้ก็น่าจะ cross เข้าไปที่ ซาก้าโอเดการ์ดอาจจะวิ่งแทรกไปตรงกลางหรือว่าวิ่งแทรกไปข้างหน้าเพื่อดึงสถานการณ์ให้เป็น2-2ระหว่างกองหลังกับโอเดการ์ดกับฮาแวร์ตซ์กับกองหลัง2คนนะ แล้วก็ซาก้าก็ มาข้างหลังพื้นที่ก็จะเปิดสำหรับซาก้าความสนใจก็จะลดน้อยลงสำหรับซาก้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ลูกนี้ก็เช่นกันนะถ้าเกิดใครจำได้ลูกนี้ซาก้าโหม่งแล้วก็โดนปัดออกไปนะครับ บอลไหลย้อนมาซินเชนโก้จับจังหวะหนึ่งนะครับแล้วก็จังหวะนี้จะเป็นไรซ์แล้วก็เป็นฮาแวร์ตแล้วก็เป็นซาก้านะครับที่พร้อมจะวิ่งเข้าไปนะครับแล้วก็จังหวะที่ cross มาแล้วนะครับด้วยความที่ซาก้าไปถึงแล้วก็ไปถึงเร็วกว่านะครับแล้วก็บอลเสิร์ฟมาที่ซาก้าค่อนข้างพอดีนะครับเกมนี้ซินเชนโก้เล่นลูก cross ได้ค่อนข้างดีนะครับนะแล้วก็ได้โหม่งแล้วก็ได้ลูกเตะมุม นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกอาวุธหนึ่งก็ได้นะในซีซั่นต่อไปนะครับที่จะมาถึงนี้นะครับต้องรอดูต่อไปแต่ก็เห็นค่อนข้างจะเป็น pattern ที่ชัดเจนในเกมนี้หลายๆ ครั้งนะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้พูดถึง Key Point นะครับเป็นข้อดีที่อาจจะเห็นได้ในซีซั่นนี้นะครับเป็นต้นไปได้แล้วนะครับทีนี้มาพูดถึงข้อที่ผมกังวลบ้างดีกว่านะครับข้อที่เห็นและกังวลเนี่ยอาจจะยังมีไม่มากเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าลียงอาจจะไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่ามันมี2ข้อหลักๆที่ คิดล่วงหน้าแล้วก็กังวลอยู่เหมือนกันข้อแรกนะครับ ก็คือซินเชนโก ซึ่งเรื่องที่กังวลเนี่ยเป็นเพราะว่าซินเชนโกเล่นดี โอเคแปลกไหมนะครับก็ ถ้าซินเชนโกเล่นดีเกมรุกเนี่ยเขาดีมากนะครับถ้าเกิดว่าดูตัวเลขตามสถิติที่เห็นเลยนะครับนะตัวเลขตามนี้ก็คือซินเชนโกเนี่ยสามารถ เป็นคนเนี่ยที่เอาบอลเนี่ยขึ้นไปใน Final Third เนี่ยนะครับเป็นคนที่ส่งบอลขึ้นไปใน Final Third หรือว่าแดนสุดท้ายของคู่ต่อสู้เนี่ยเป็นอันดับ3ของทีมนะได้เป็นอันดับ3ของทีมนะครับ2อันดับแรกก็คือโอเดการ์ดกับปาเตได้11ครั้งนะครับจาก12ครั้งนะครับ สำเร็จ11ครั้งนะครับโอเดการ์ดกับปาเตนะแต่ซินเชนโก้เนี่ยได้6ครั้ง นะครับจาก9ครั้งซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีมากนะครับเป็นตัวเลขที่ดีเลยสำหรับกองหลังด้วยซ้ำนะครับเป็นตัวเลขที่ดี ลูก cross ก็ดีนะครับแล้วก็การเล่นเกมรับในวันนี้ก็ แทบจะไม่มีอะไรที่ท้าทายเท่าไหร่นอกจากลูกที่โดนเมดแลนด์ไนน์นะครับลูกนั้นแทงทะลุไปนะครับก็เราก็จะเห็นว่าจะมีลูกแบบนี้แหละที่เป็น1ต่อ1แล้วลูกตัดหลังอะไรเงี้ยที่มันน่ากลัว และในเมื่อซินเชนโกเล่นดีเนี่ยหมายความว่า1คือโอกาสในการเป็นตัวจริงเนี่ยมันสูง แล้วพอโอกาสในการเป็นตัวจริงสูง เกมรุกไม่มีปัญหาซินเชนโก้ทำได้ดีอยู่แล้ว เกมครองบอล เกมที่พาบอลขึ้นไป เกมที่เล่นกับเพื่อนอยู่ข้างบนอะไรเงี้ย สร้างสรรค์ในเกมรุกอะไรก็ตาม เกมที่ball possession เปลี่ยนฝั่งอะไรดี แต่เรื่องเกมรับเนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันจะเหมือนกับเกมอย่าง ยกตัวอย่างอย่างเช่น เกมกับบาเยิร์นนะครับในเลกแรก ที่เกมเราค่อนข้างจะ dominate ค่อนข้างจะครองเกมทั้งหมดเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วถึงตอนนั้นคิวิอออยู่ดีก็พลาดให้ซาเน่โดนพลิกไป ลูกเดียวเลยนะครับ เกมเปลี่ยนทั้งหมดเลยโมเมนตัมเกมเปลี่ยนโมเมนตัมซีซั่นนั้นค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ นั่นคือเรื่องที่กังวล กลัวว่าเฮ้ยมันจะเกิดแบบนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าซินเจนโก้พลาดสักลูกหนึ่งนะครับนะซึ่งก็ข้อดีเราก็คือมีคาราฟิโอลี่เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่ง คาราฟิโอลี่นี่ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับนะในเกมแรกยัง ต้องใช้เวลาปรับตัวอยู่แหละนะครับ เกมแรกมาไม่ได้แบบดีเลย ไม่ได้เห็นว่าดีเลยขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่มันต้องใช้เวลาปรับตัวแน่นอนดูแล้ว ยังไม่blend กับแท็กติก 100%นะครับคาราฟิโอลี่มันไม่เหมือนกับทิมเบอร์ในตอน Community Shield ปีแล้วนะที่ทิมเบอร์ทำได้ดีกว่านะครับนะแล้วก็รอทิมเบอร์หายเจ็บกลับมา รอโทมี่หายเจ็บกลับมานะครับก็อย่างน้อยแบ็กซ้ายมีตัวเลือกที่ค่อนข้างจะดี มีคิวิออยคนหนึ่งนะครับเป็น spare ได้ แล้วไหนจะมีลุยส์เคลลี่คนหนึ่งนะครับที่โอ้ คนนี้ก็ดูดูโอเคอยู่นะครับนะแต่ก็เรื่องซินเจนโก้ก็เป็นเรื่องเล็ก ๆ ที่กังวลไว้นะครับ ส่วนเรื่องที่2เนี่ยเรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของหน้าเป้านะครับ เรื่องของหน้าเป้า ก็อย่างที่ทุกคนเคยเห็นก็คือเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ ฮาวเวตเนี่ยค่อนข้างจะเงียบนะครับ ซึ่งฮาวเวตเงียบนี่ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับฮาวเวตเงียบแล้วเดี๋ยวดีๆก็ยิงได้เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ เกมก่อนหน้านี้ก็เงียบนะครับนะแต่ก็ยังแอสซิสต์2ยิง1เนาะเกมก่อนหน้านี้ที่เจอ เกมที่แล้วครับนะก็เงียบแต่แอสซิสต์2ยิง1แต่ทั้งเกมก็เงียบอยู่ดีนะครับ นะ ก็ ส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเกิดดูจากสถิตินะครับ เสียบอลในแดนตัวเองเมื่อลงเป็น false nine นะครับ ลงมารับเนี่ยเสียบอลในแดนตัวเองเนี่ย3ครั้ง ใน 4 ครั้งเนี่ยเล่นสำเร็จครั้งหนึ่งนะแต่เสียบอลไป 3 ครั้งนะครับทำให้เราโดน transition ได้นะลูกแบบนี้นะครับนะแล้วก็ ข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งเลยนะครับ ซึ่ง ในเมื่อเขาเป็นกองหน้า นะครับ ข้อนี้สำคัญมากๆก็คือค่า XG ค่าในโอกาสในการทำประตูนะครับนะโอกาสในการทำประตูเนี่ย นะครับ XG Havertz เกมล่าสุดเนี่ยกับลียงอยู่ที่ 0.21 นะครับ ถือว่าน้อยสำหรับกองหน้าถือว่าน้อยนะครับนะเราลองมาดู XG คนอื่นกันนะครับนะ ในเกมนี้เชื่อหรือไม่ว่า XG ที่สูงที่สุดในเกมเนี่ยคือซาลิบ้าอยู่ที่ 0.54 นะครับอยู่ที่ 0.54 อันดับ2เนี่ยเป็นซาก้า 0.44 นะครับซาก้าก็อยู่ในพื้นที่นี้อยู่แล้วนะครับ อันดับ 3 เป็นโทมัสปาเตเป็นปาเตอยู่ที่ 0.27 นะครับ อันดับ 4 เป็นกาเบรียล มากันเยสของเราเซนเตอร์นะครับ 0.26 นะครับ แล้วก็เบนไวท์อยู่ที่ 0.25 ส่วนฮาวเวิร์ดอยู่ที่ 0.21 นะครับนะเอาจริงๆแล้วใกล้เคียงกับ มาร์ติเนลลี่นะครับนะประมาณเดียวกันตัวเลขเดียวกันนะครับ นะก็ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับว่าถ้าเกิดว่า ฮาแวร์ตเป็นหน้าเป้าเนี่ยโอกาสในการเข้าทำเนี่ย มันจะเป็นยังไงจากลูก Open Play ทั้งหลายนะครับ จะเยอะหรือจะน้อยเท่ากับฤดูกาลที่แล้วไหมถ้าเกิดว่าเขาจับฮาแวร์ตด้วย physical ที่มากขึ้น นะครับเพราะฮาแวร์ตใช้ physical ในการบังบอลในการพลิกบอลถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้ใช้ physical กับฮาแวร์ตมากขึ้นหน่อยนึง โอกาสจะน้อยลงไหมนั่นคืออีกเรื่องที่กังวลนะครับนะ มันก็จะอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีมากนักสำหรับเกมรุกของเรานะครับในการจบสกอร์เราจะพึ่งซาก้าพึ่ง set piece อย่างเดียวนั้นไม่ได้เราต้องมีความหลากหลายมากกว่านั้นนะครับ นะ ก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับเกมของลียงล่าสุดที่ผ่านมาก็ ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไงก็ คุยกันได้นะครับผมนะ และสุดท้ายวันนี้นะครับสำหรับคนที่ เล่นฟุตบอลคนที่เป็นโค้ชคนที่เป็นนักบอลหรือว่าคนที่ดูบอลทั่วไปก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับทิปทั่วไปเล็กน้อยที่ผมจะพูดถึงวันนี้ก็คือว่าคำว่า overload นั่นเองนะครับ overload เนี่ย นะหมายถึงการทำให้จำนวนมันเยอะกว่านะครับในเกมฟุตบอลนะครับมันมียังไงบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นที่ผมพูดไปว่าอาร์เซนอลพอหลังจาก build up ได้แล้วนะครับจะปรับมาเป็นยืนหลัง3ใช่ไหมครับอย่างตอนนี้นี่ครับกาเบรียลซาลิบ้าไว้อันนี้คือลูกบอลนะครับนะซินเชนโก้เข้ามาอยู่นี่กับปาเต้นะครับแล้วก็ โอเดการ์ดกับไรซ์อยู่ตรงนี้นะครับใช่ไหมครับ ฮาแวร์ตอยู่ตรงนี้พร้อมที่จะลงมานะครับ ถ้าฮาแวร์ตลงมาเมื่อไหร่นะครับ ทุกคนจะเห็นว่า ตรงเนี้ยถ้าเกิดนับแค่โซนตรงกลางไม่นับปีกของเขา นะครับ เราจะมีคน4ต่อ5นะครับตรงนี้เราคือเรา overload ตรงกลางแหละนะครับถ้าเกิดว่าฮาแวร์ตลงมาเชื่อมเกมเป็น false nine ตรงนี้นะครับนะ แล้วมันก็จะสร้างประโยชน์ยังไงบ้างในเกมนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเซนเตอร์ตัวหนึ่งเขาตามขึ้นมานะครับสมมติเขาอยู่ไลน์แบบนี้เซนเตอร์เขาตามฮาแวร์ตขึ้นมาให้เป็น5ต่อ5ถ้าเซนเตอร์ตามพื้นที่ตรงนี้ก็จะเกิด นะครับและบอลก็จะมาที่มาร์ติเนลลี่เนี่ยใช้พื้นที่ตรงนี้ได้หรือว่าปีกก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ถ้าเซนเตอร์ตรงนี้ตามนะครับพื้นที่ฝั่งซาก้าก็จะเกิดนะครับ อันนี้คือการ overload ของอาร์เซนอลนะครับ หรือว่านะครับถ้าซินเชนโก้เนี่ยตอนแรกอยู่แบ็กซ้ายเนาะแล้วปีกแบ็กขวาปีกขวาอยู่ตรงนี้นะครับปีกขวาอยู่ตรงนี้ ซินเชนโก้หุบเข้าไปข้างใน invert เข้าไปข้างใน แล้วปีกเขาตามเข้าไปเป็น5ต่อ5ข้างใน นะครับหรือว่าเป็น4ต่อ4ข้างใน5ต่อ5ข้างในตรงนี้ ถ้าเป็นแบบนี้คนที่มีพื้นที่ก็คือกาเบรียลนะครับ เราก็เลือก overload ตรงนี้เพื่อที่ให้เขาตัดสินใจให้คู่ต่อสู้ตัดสินใจว่าเขาจะทำยังไงนะครับนะอันนี้คือการ overload คือการเพิ่มจำนวนให้เยอะกว่าในพื้นที่หนึ่ง เพื่อที่จะ ได้ประโยชน์ในพื้นที่นั้น หรือเพื่อที่ให้คู่ต่อสู้ตัดสินใจนะครับว่าจะป้องกันยังไงถ้าเกิดคู่ต่อสู้ตัดสินใจแบบนี้พื้นที่อื่นมันก็จะมีที่ว่างนั่นเองนะครับประโยชน์ของการ overload ตรงนี้นะครับ หรือว่าอย่างในบางครั้งนะครับที่บอลเนี่ย สามารถเดินทางมาถึงซาก้าได้ นะครับซาก้าได้บอลเป็นซาก้า1ต่อ1ตรงนี้เห็นไหมครับ หลายๆครั้ง ซาลิบ้าเขาจะเคลื่อนมาตรงนี้ กาเบรียลก็จะเคลื่อนมาตรงนี้ถูกไหมครับ ไว้เนี่ยจะเป็นตัวที่ overlap ขึ้นมา ถ้าซาก้าอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็น1ต่อ1แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไว้ขึ้นมานะครับก็จะเป็น2ต่อ1อันนี้ก็คือ overload แล้วนะครับในด้านข้างตรงนี้นะครับ overload ตัวนี้เขานะครับเป็น2ต่อ1นะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยบ้างนะครับนะฝากกันช่วยกัน กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ